จุดประกายความฝันจากแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจของผมก็คือพ่อแม่กินอาหารของผมแล้วชมว่าอร่อย ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจในการทำอาหารครับ อยากเป็นเชฟที่ทำอาหารให้คนทั่วโลกได้กินกัน
แรงบันดาลใจของหนูก็คือคุณแม่ทำร้านอาหาร แล้วก็หนูชอบทำอาหารด้วย เกี่ยวกับพวกฮ่องกงแล้วก็ทำอาหารไทยด้วยค่ะ ชอบกินนะคะ มันรู้สึกว่าอร่อยดี
ที่ร้านคุณพ่อผมขายส้มตำแต่ผมชอบทำอาหารฝรั่งเศส โตขึ้นผมอยากเป็นเชฟที่ทำอาหารฝรั่งเศส อาหารฝรั่งเศสที่ผมชอบมากที่สุดคือขนมปังกระเทียม แรงบันดาลใจคือได้กินอาหารฝรั่งเศสแล้วอร่อย
หนูอยากเป็นสถาปนิกก็อยากเป็นเชฟด้วย ที่หนูชอบทำอาหารเพราะว่าหนูชอบทานอาหาร
หนูขอขอบคุณ เอ พี นะคะ ที่สนับสนุนแรงบันดาลใจของหนูค่ะ
ที่ เอ พี คุณคือแรงบันดาลใจ